กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้กะเลิกงานมาคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง กะไปหาน้องๆเพิ่นมาคือเก่ามื้อนี้กะ โดย มากะอยู่เฮือนสวนบ่อนแม่อยู่คือเก่ามื้อนี้พี่น้อง โดย สิพาพี่น้องไปเบิ่งแบ้น้อยกับพี่น้อง ทางน้องแหล่กันยังบ่ได้ถ่ายซ้ำ เพราะว่าถ่ายแต่ลงคลิปสั้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย โดย แนมเบิ่งแบ้อันท้องบักใหญ่ บัดออกมาแท้ๆ บัดว่าตัวเดียวพี่น้อง เด้ๆ เพิ่นเป็นหยังของเพิ่นเด้ โดดโดดหลิ้นพี่น้อง ทางแม่เพิ่นก็ตัดใบไม้ ตัดนั่นตัดนี่มาให้แม่มันกิน พอแบบมีน้ำนมให้ลูกกินหั้นแหละพี่น้อง เด้ๆ เป็นตาฮัก เป็นหยังของเพิ่นเด้เนาะ ยังกัดเพิ่นเด้ มาดูสิเบิ่งให้ลูกไว้ แบ้ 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 มาพี้ ยังกัดลูกฮะ ยังกัดแหละ เพิ่นบ่ให้จับซ้ำพี่น้อง แม่มันกะแบบบ่ได้หวงปานใด อันอุ้มกะให้อุ้มอยู่พี่น้อง ไปพุ้นแล้ว ไปเบิ่งก่อน ว่ามีอิหยังตอดเพิ่นบ่ คือว่ามดขบ มาพี้ลูกไว้ เฮ้ย เนาะ แบ้ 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 นี่ท้องกะบักใหญ่หนึ่งค่ะว่าได้ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ เพิ่นฮ้าย บังลูกเพิ่นไว้เลย น่ารักจุงเบย เฮ็ดหยังเด้เจ้าการเพิ่นเด้ เมื่อกี้นี้โดดดองๆ จักเป็นหยังของเพิ่น โดยพี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางอันเฮือนครัวก่อนบัดนี้พี่น้อง โดยพี่น้องแม่เพิ่นก็กำลังสวยข่าวว่าสบายดีแม่
สบายดี
<laughs> สบายดีน้องละน้อยคือหน้าขาวแท้
สบายดี
เห็นยังล่ะคือหน้าขาวแท้ ต้มบักหมี่แกงพี่น้องเอ้ย นี่เลย เห็ดยังคือหน้าขาวแท้แป๊บนึงล่ะ โดยพี่น้องก็ไปหาน้องลินเพิ่นก่อนจักเพิ่นเอิ้นไปใส่ โดยพี่น้อง
ตอนนั้นแม่น้อย มันเซียนนะ มันเห็ดยืนขึ้นนะ
สบายดีน้องลิน
สบายดี
โดยถือถ้วยยังอะนะ
ถ้วยแจ่ว
ถ้วยแจ่วไปกินกับยังน้อ
มามี
ป้าหอมห่วยๆเลยพี่น้อง ไปจัดไป เฮาสายกิน ย่างไวหลายเห็นว่าก็ได้ ทางนี้จนย่างบ่ทัน มีหลายอยู่บ่ลิน ระวังเด้อ กิน <coughs> ส้มก่อนเข้าเลยอันนั้นได้
พูดแล้วนะเจ็บท้อง
เจ็บท้องได้ เห็นแล้วพี่น้อง นี่เลย คือบ่ถุงยางมาเนี่ยบ่
ได้ถุงยาง
บ่ได้ล้างกินเลยพี่น้อง จังปลอดสารพิษดี ป้าแจ่วน้องลินเฮ็ด มันแต่น้ำลายไหลแท้ กินคากกไปเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย
ปลาแดกดิ
เผ็ดๆเนาะน้องลิน
ใส่มะเขือสี่หมาก
เผ็ดแท้ คักขนาดพี่น้อง
บ่อายบ่น่ะ แม่นอีหลี เนาะ
จวดๆเลยพี่น้อง
บ่แม่น
ยังอยู่ในมือนะ ล้างมือ
นี่ หมูแต้มใช่
ก็หยอกกันพอนี่ สบายดีน้องทิ้งโทย ไปใช้มาล่ะ
ไม่ได้เอามาให้อีกนะ
ไปใช้มา ไปใส่มาหาม
ไม่ใช่ไม่ได้
บายดีน้องดี
สบายดี
โดย
เหลืองขนม เอาตื่นนะ ได้แล้วล่ะ เอาให้คุณนะไอ้น้อยเนี่ย
หำให้น้องหำ
อยากกินกับนี้
เอ้ยเนี่ยกว่าเอ้ยก็ทันได้กิน ใจละ ให้เอ้ยละน้อยเนี่ยใครมีนะ เบิดละบดี ให้ก้อนหนึ่งพ่อ พี่น้องเอ้ย
เหลือยังเหลือจะก้อน ของก้อนนึง เอาให้มันก้อนนึง
ให้เอ้ยละน้อยก้อนหนึ่งไว้
กูได้สักกูได้กิน เอ้าเพิ่นกินมาแหละ เอ้ากูได้กินซ้ำ
เป็นพี่น้องกันกับปั้นกันกินแหละวะขนมกะ
จะก็ยังสลิดตัว
พ่อนี่เสียน เจ็บท้อง แม่และแจวเบิดเลยน้องลินว่ะ <laughs> เพชรอีหลี หาม เอาถุงยางโคโลนะให้เอื้อเนี่ย
ฮัลโหลเหรอ
เมื่อถุงยาง
หายแอล ขอแดกขนม
เอาใบมาสดน้ำกันพี่น้องป้านันว่าพ่อลินว่ะ
ขอแดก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 
คอยังงาม
ขอแดก
เห็ดคอให้เอื้อในลิน เห็ดเป็นบ่วงตักให้เอื้อเนี่ย ยังละน้อย สารภาพมาหนานะไปเจอถึงยังมา คือขาวแท้ ตักไปมีเลยพี่น้อง
ถือแป้ง
น้องลินเพิ่นใส่น้ำตาลหลายๆ ซ้ำสิไอเลยมื้อแลง
มันยังบ่เผ็ดเด้ ไปแลเฮ็ดก็เฮ็ดได้ได้เท่าดี
เฮ้ย อิหยัง
เล่นเล็บ
หมากมี่นี่กะคันว่า หากินนั่นหำมันซื่อๆ บ่ไปปิดหน่วยใหญ่ถิ่ม เพิ่นก็บ่ฮ้ายพี่น้องเอ้ย แบบเฮากินก็เฮาบ่ได้กินถิ่มกินขว้าง
หำได้แหละ บ่แม่นหำ
เออ หำหั้นแหล้ว หำหมากมี่ กินแบบเฮาก็กินเบิดทุกหน่วย เฮาแบบบ่ได้เก็บไปถิ่ม บ่ได้กินถิ่มกินขว้างหั้นแหละพี่น้อง
กินแล้วเอาไปเมี้ยนเด้อ แล้วก็ล้างพอ คนกอยไปก่อน
เอาถุงยางให้เอื้อยนี่ล่ะ ได้หาคาโลอยู่ฮะ เป็นอะไรหำ แซ่บบ่ เอื้อยน่ะเผ็ดเดี๋ยวนี้นะ น้องละน้อยแฮงจ้ำจ้ำอยู่ ขอบใจละ มันเป็นหยัง คือบ่ใส่เกิบเนาะ สองคนนี่เนาะ เหยียบน้ำนี่สิเป็นอะไรเนาะ
เป็นอะไรละ
ใช่บ่หาม ปิดก็จะดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วละน้อย ดึงดีๆ เก็บก่อนพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง คันหมากมันใหญ่ช่ำนี้แหละ เพิ่นบ่ให้ปิด ปิดแต่หำมันพอ เอาขึ้นแน่นี่ค่ะ
ไปก่อน ดี ดี
เก็บให้เอื้อยหน่อยดิ เอาเสือไปกินส้ม
จะไปกินขนมไทย
อยู่บ้านเฮ็ดเวียก ไปเก็บแต่มือนี่เลย
ลิมมันไปซ้อมหลบผู้เจ้า
ฮะ ยามแล้ว อย่าดื้อหามอย่าดื้อ
อะไรคือจะไปเล่นไปใส่เลย
ผู้ชายเอลินบอกเอลินถามว่าอยู่เฮือนพุ่นละ ถามเห็นยังเลย
คือบอกเอามา เป็นหยัง
บอกจะเอามา เขียนหนังสือ บอกเอาไปนำได้ ไปเรียนหนังสือก็ต้องเรียนหนังสือ
ไปโรงเรียนกูกลับไปรับ เอามาที่แล้วก็ให้อีลิมมา
เว่าไปหนองทิ้งโทยนี่เนาะ
มันเป็นของ
อย่าดื้อร้ายเจ้านั่น โรงเรียนก็บ่อยากไป บังคับแนวใดก็แล้ว โอ้ยน้องหำเอ้ย
เรียกสวยปะ
โอ้ยเห็ดดีๆเนี่ย โดยพี่น้องถ้าน้องเหล็กก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่หับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี